สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู สูตร เลี้ยงบอนสี ที่ป้องกันเชื้อราแล้วก็ ดูแลบอนสีได้ยกสวน แค่ ห้าบาทนะคะ เดี๋ยวยังไง ก็จะพาไปดูต้นที่เคยเป็นเชื้อราก่อนนะคะแล้วก็ รักษาใช้ตัวนี้แล้วก็หายมาแล้วนะคะก็เลยนำเคล็ดลับตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่า หลักฐานที่เคยทำแล้วก็สำเร็จ ก็คือมีต้นไหนบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้นไหนบ้างนะคะ นี่คือต้น สาวน้อยประแป้งนะคะสำหรับต้นนี้ก็จะ โดนเชื้อรานะคะก่อนหน้านี้โดนเชื้อราแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเชื้อรานะคะแบบนี้ แล้ว ต้นก็จะเปื่อยหมดเลยนะคะ ก็ ใช้สูตรที่จะบอกนี้ รักษานะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นสาวน้อยปลาแป้งนะคะนี่ค่ะ ที่เคยเป็นเชื้อรานะคะ คือ ต้นเนี่ยคือแบบอธิบายนิดนึงนะคะเพื่อนจะได้เข้าใจนะคะ มันเน่าหมดเลยนะคะช่วงหน้าฝนนะคะเป็นเชื้อราแล้วก็ กุหลาบแดงก็ใช้สูตร สูตรห้าบาทนี้แหละค่ะ ทำเสร็จก็รดเลยนะคะ เขาก็เลยแตกกอมาแบบนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ หายเปื่อยหายเป็นเชื้อรานะคะแล้วก็แตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือต้น บอนสีกวนอิมนะคะ คือปกติเขาจะเป็นกอที่ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะคะ คือเขาจะกอใหญ่แบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆกอใหญ่แบบนี้เลยแล้วเป็นเชื้อรานะคะช่วงนั้น ก็เลย นะคะ ก็เลย ใช้สูตรนี้นะคะ ใบเขาจะหล่นเปื่อยนะคะใบจะเปื่อยหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้สูตรนี้นะคะรักษา คิดว่าต้นนี้คงจะไม่รอดแล้วนะคะเพื่อนแต่สุดท้าย ทำแล้วได้ผลนะคะแค่รดไปแค่ อ่าแค่คืนสองคืนมาดูเนี่ยคือเห็นผลลัพธ์เลยนะคะเพื่อนๆ คือเห็นผลลัพธ์เลยว่า คือเขาต้นก็จะสะอาดแล้วก็จะจะดูสะอาดขึ้นแล้วก็ เชื้อราที่เป็นอยู่ก็จะหยุดนะคะ นี่ค่ะต้นนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้ดูดูนะคะแตกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้เลยแตกยอดออกมาเต็มแล้วนะคะ เพราะใช้สูตรที่จะบอกนี้นะคะยังไงก็ต้องดูให้ตลอดนะคะว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะวิธีทำว่าทำยังไงนะคะ ให้ได้ผลโอ้ยเสียงรถดังมากเลย ว่าทำยังไงนะคะไปดูกันเลยนะคะ และนี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือปูนนะคะปูนกินหมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าตัวอื่นก็ยังไม่เคยนะคะ เคยทำแต่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เทคนิคก็ อันนี้มันยังเป็นก้อนเราก็บี้ก่อนนะคะ ห้าบาท ถ้าเราใช้ไม่หมด ถ้าเราทำเยอะคือทำไว้ใช้ยกสวนเก็บไว้ได้เลยนะคะอันนี้คือทำให้ดูนะคะก็เลยแบ่งครึ่งนะคะเพื่อนๆ ห้าบาทนะคะ จากนั้นก็ละลายน้ำนะคะน้ำหนึ่งหนึ่งลิตรนะคะ ก็กะประมาณเอานะคะ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้แบบนี้เลยนะคะคนให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าเราจะใส่ให้ข้นกว่านี้ก็ได้นะคะเพราะว่า น้ำปูนอะ แต่ถ้าเป็นเชื้อราเยอะๆเนี่ยคือทำให้เข้มข้นไว้เลยนะคะ เชื้อรา นะคะ นะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้นะคะทิ้งให้น้ำใสเลยนะคะเพื่อนแล้วก็พอดี ทำไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูที่ใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ใส่แล้วนะคะนี่ที่ทำไว้ก่อนแล้วแล้วก็น้ำใสจะอยู่ด้านบนนะคะ มันนอนก้นแล้วนะคะเนี่ย แล้วเอาตัวนี้นะคะไปรดต้นไม้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ารดแล้วก็ทำยังไงต่อนะคะ และก็รินเอาแต่น้ำใสๆนะคะเนี่ยน้ำใสแบบนี้นะคะ คือน้ำปูนใสนะคะ เอาน้ำใสแบบนี้ที่เราทำไว้นานแล้วนะคะ หรือว่าจะเพิ่งทำก็ได้แต่ขอให้มันใสนิดนึงนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็เอาไปรดนะคะเดี๋ยวจะไปดูว่ารดแล้วทำยังไงต่อนะคะเอาเป็นว่าเราเลือกต้นนี้นะคะฮกหลงต้นนี้นะคะเพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วกลัวว่าจะเป็นเชื้อรานะคะ เราก็ใช้รดแบบนี้เลยนะคะเพื่อน หรือต้นไหนที่เราคิดว่ามีน่าจะ เป็นเชื้อรานะคะก็ แล้วมันจะเป็นไปบำรุงด้วยนะคะช่วงนี้ไอ้ต้นนี้ คือแบบถ้าเหมือนเหมือนต้นแบบนี้นะคะ เนี่ยที่เคยทำมาแล้วแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะเนี่ยเขารอดขึ้นมาแล้วเราจะรดอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะว่า เหมือนไปสร้างภูมิคุ้มกันให้เขานะคะได้ได้แข็งแรงนะคะ นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ รดน้ำนะคะเอาน้ำมาแล้วก็รดให้เขานะคะล้าง ให้เขาลงไปด้านล่างสร้างฟาร์ม สร้างภูมิคุ้มกันให้เขานะคะเนี่ยค่ะ คือต้นไหนที่เราสงสัยเราลดเลยค่ะ คือกันเชื้อราได้ดีนะคะแล้วก็ เป็นภูมิภูมิคุ้มกันให้บอนสีด้วยนะคะ ก็ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เลี้ยงบอนและไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะใช้สูตรนี้เลยนะคะเพื่อนบอนก็จะสวย เนี่ยค่ะใช้สูตรนี้ทั้งหมดนะคะ ที่ดูแลบอนโดยโดยที่ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยนะคะเพื่อน คือเราก็คอยสังเกตว่าต้นไหนบ้างที่ เขา เริ่มจะมีปัญหานะคะ ก็ใช้ตัวนี้ลดเลยนะคะแล้วก็ จะผสม หรือว่า กับสูตรบำรุงดินก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าคืออยากแนะนำให้ทำแบบนี้ก่อนนะคะมันจะเห็นผลได้ดีนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ของช่องกุหลาบแดงทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาทำคลิปมีสาระดีๆก็จะได้รู้กันนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีมากๆสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ